สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปถวายข้าวนะคะเพื่อนๆ ก็ออกเดินทางมาถึง มาถึงถนนทุปเตมีค่ะ เดินทางมาทางสนามกอล์ฟทุปเตมี เพื่อจะไปวัดโพสพผลเจริญค่ะ วันนี้ท้องฟ้าก็มืดครึ้มนะคะทุกคน แต่ฝนไม่ตก ก็ทำให้อากาศเย็นสบายอยู่ค่ะ รถก็ไม่ได้หนาแน่น ไปกันเรื่อยๆค่ะ ก็ต่างคนต่างก็ร่วมทางกันไป ไม่มีใครที่จะแบบ อ่า ผิดกฎจราจรแต่อย่างใดนะคะเพื่อนๆ ก็เดินทางด้วยความระมัดระวังค่ะ ไปร่วมทำบุญกันนะคะเพื่อนๆ อนุโมทนากันค่ะ ขอผลบุญหนุนส่งทุกๆท่านนะคะ นี่ก็ออกมาถนนสายหลักค่ะ นี่สัญลักษณ์ สัญลักษณ์หอเต่าของวัดโพสพผลเจริญค่ะ สวยงามนะคะทุกคน ตอนนี้รถกำลังติด ติดแยกที่จะเลี้ยวเข้าวัดค่ะทุกคน ไปกันเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้เราก็เลี้ยวได้แล้วนะคะ กำลังจะเลี้ยวเข้าวัดแล้วค่ะทุกคน วัดสะอาดสวยงามค่ะ มีบ่อเต่า มีนกพิราบ มีหลายๆอย่างนะคะ มาร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะทุกคน ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทั่วกัน ก็อุทิศส่วนกุศลกรวดน้ำไปถึงบรรพบุรุษนะคะทุกคน และสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย เทวดานางฟ้าลูกเทวดาที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองพวกเราค่ะ เจ้าบ้านเจ้าเรือน อนุโมทนาสาธุนะคะ